ลองดูครับ ภาพที่ ท่านพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนี้คือภาพจริงนะครับ จากกล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ และถ่ายติดวิญญาณนะครับ ลองใช้วิจารณญาณชมเอานะครับ ว่าผู้หญิงใส่ชุดขาว เป็นคนหรือเป็นผี อันนี้คือภาพจริงนะครับที่เราถ่ายได้ถ่ายติดมา ลองชมกันดูนะครับ ณ วัดแห่งหนึ่ง เรื่องจริงที่พิสูจน์ยาก อยู่ที่ความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ ลองชมกันเอาครับทำไมผู้หญิงชุดขาวถึงเดินแบบนั้น ทำไมโต๊ะอี้ถึงเลื่อนได้ ลองสังเกตดูเอาครับ แต่อันนี้คือภาพจริงที่เราถ่ายได้นะครับ